สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับขนาด 1 งาน 38 ตารางวานะครับที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ที่ดินก็อยู่ใกล้ชุมชนนะครับแล้วก็ห่างถนนดำประมาณ 20 เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย รถยนต์เนี่ยเข้าไม่ถึงตัวที่ดินนะครับต้องอาศัยแบ่งปัน ทางเดินนะครับเข้าไปกันกับเพื่อนบ้านนะครับ ที่ตามต่างจังหวัดนะครับก็ทางภาคเหนือนะครับก็ ยังใช้วิธีนี้กันได้อยู่นะครับก็ขอการเข้าแบ่งปันกันเข้านะครับเพราะว่าที่ดินของหลายๆคนที่มีนะครับก็ ถือว่าเป็นที่ตาบอดเนาะอยู่ใน กลางที่ของคนอื่นกันละนะครับตามต่างจังหวัดก็มีแบ่งปันให้ลูกหลานกันไปก็จะเหลือกัน คนละนิดคนละหน่อยอยู่ในบ้างอยู่นอกบ้างนะครับก็แบ่งปันกันเข้าได้นะครับที่เห็นนะครับตัวนี้เป็นวัดนะครับวัดเนี่ยไม่มีเมรุนะครับ ทางภาคเหนือชุมชนห่างไกลยังไม่มีเมรุนะครับอันนี้ก็แนวเขตที่ดินนะครับให้เห็นคันนานะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ดินนะครับก็มีวิวภูเขานะครับอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ หากซื้อแปลงนี้แล้วไปซื้อแปลงอื่นขยับขยายไปก็ได้นะครับใกล้ถนนดำนะครับหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้ยินดีให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ